ขอขอบคุณ นกแอร์ ธนาคารไทยพาณิชย์ การมิน ไบโอโกร สวัสดีค่ะ On the way นะคะและชีนค่ะ พาคุณผู้ชมท่องเที่ยวเดินทางกันเป็นประจำเลยนะคะ อาทิตย์นี้พาคุณผู้ชมมาท่องเที่ยวกัน ในบรรยากาศริมแม่น้ำแบบนี้กับเรือลำนั้นค่ะอนันตราครุยส์ดรีมจะท่องเที่ยวยังไงเป็นแบบไหนชินว่าต้องไปเตรียมความพร้อมกันก่อนนะคะ ช่วงนี้ Map Music ของเราค่ะ ดี เจ Map นะคะเขาจะพาบทเพลงเพราะๆมื้ออาหารเที่ยงอร่อยๆและวันนี้พิเศษมากๆ เรามีผู้โชคดีกับ On the Way มาร่วมทริปกันด้วยไปพบกับ Map วงศธรควันธรรมในช่วง Map Music กันก่อนค่ะ
これはผมก็ไม่ได้มาคนเดียวนะครับ วันนี้เรามีเหล่าผู้โชคดีมาด้วยนะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ นี่ชื่ออะไรกันบ้างฮะ
ชื่อเปิ้ลค่ะ
ต่ายค่ะ ชื่อจอยค่ะ น้ำค่ะ
คือวันนี้เองเนี่ยแมปพามาที่ร้านอาหารญี่ปุ่นเบนิฮาน่านะครับอยู่ที่โรงแรมอนันตรากรุงเทพ Riverside Resort and Spa นะครับซึ่งเบนิฮาน่าเองเนี่ยก็เป็นอาหารญี่ปุ่นในสไตล์แบบเทปันยากิสเต็กเฮาส์คือเราสามารถที่จะทานไปด้วย แล้วเราก็ชมเอ่อเชฟเนี่ยเขาก็จะโชว์วิธีการแบบทำเทปันยากิ ซึ่งเอ่อคนที่เป็นเชฟเนี่ยเขาก็จะแบบมาเล่นกับเราด้วยไม่รู้เขาจะแบบมีมายากลหรือเขาจะแปลงร่างเป็นอะไรหรือเปล่าเดี๋ยวเราต้องเข้าไปดูข้างในเองดีกว่า แต่ว่าวันนี้ผมว่าเดี๋ยวระหว่างที่เราชมเอ่อเชฟเขาโชว์ไปด้วยเนี่ยนะครับผมมีเพลงเพลงหนึ่งนะครับที่จะทำให้บรรยากาศนั้นมันดูสนุกสนานมากขึ้น แล้วก็รู้สึกว่าเพลงนี้น่าจะพอไหวอยู่เพราะว่าจังหวะมันก็จะเด้งๆร็อกนิดหนึ่งนะฮะเพลงของ Two Door Cinema Club นะครับชื่อว่า What You Know ครับ
In a few weeks, I will get time to realize it's right before my eyes and I can take it.
และตอนนี้นะครับเราก็มานั่งอยู่ในห้องอาหารเบนิฮาน่าเรียบร้อยแล้วนะครับ ด้านหลังเนี่ยผมรู้สึกชอบมากเลยจริงๆนึกว่าจะได้ออกไปทานข้างนอกนะฮะไปไหมออกไปนั่งกันไหมดีกว่าไหมผมว่าสวยงามคือแสงแล้วก็มีต้นหินอยู่นะครับ
Sweet beginning. And I can tell just what you want. You don't want to be alone. You don't want to be alone. And I can say it's what you know, but you've known it the whole time. Yeah, you've known it the whole time. Maybe next year I'll have no time to think about the questions to address. Am I the one to try to stop the fire? I wouldn't test you, I'm not the best you could have attained. But why try anything? I will get there. Just remember I know.
เป็นยังไงบ้างครับวันนี้เพลงที่แมปเลือกมาให้ What You Know ของ Two Door Cinema ครับเด้งดีไหมครับผมว่าเด้งพอๆกับพี่เชฟของเราเลยนะครับแหมอันนั้นเป็นคนที่ entertain มากนะฮะเชฟณัฐวัฒน์ใช่ไหมฮะณัฐวัฒน์นะเชฟณัฐวัฒน์ยังมีอะไรสนุกสนุกอีกเยอะเดี๋ยวรอดูแล้วกันว่าจะสนุกขนาดไหนนะครับก็คุยเดี๋ยวคุยกันต่อได้นะคะสนุกสนานกันต่อไปแล้วกันเพราะว่าเดี๋ยวพี่ขอไปตามหาพี่ชีนก่อนแล้วกันวันนี้ยังไงขอบคุณมากๆนะครับที่มาเป็นแขกในรายการของเราด้วยนะฮะโอเคนะฮะเดี๋ยวตามสบายนะครับคุยเล่นกันลุกขึ้นไปเต้นกับเชฟด้วยก็ดีเหมือนกันนะครับเห็นไหมเชฟเหงาบอกแล้วโอเคขอบคุณมากเดี๋ยวพี่ขอตัวก่อนขอบคุณนะครับสวัสดีครับ
I can tell just what you want. You don't want to be alone. You don't want to be alone. And I can say it's what you know, but you've known it the whole time. Yeah, you've known it the whole
พร้อมแล้วนะคะคุณผู้ชมค่ะวันนี้ Ontheway จะพาคุณผู้ชม Ontheway กันทางน้ำนะคะ แล้วก็ต้องแนะนำเส้นทางกันโดยผู้รู้ของเรากูรูคนนี้ สวัสดีค่ะน้องใหม
สวัส่ดีครับ
แนะนำตัวกับคุณผู้ชมหน่อย
สวัสดีครับ ใหม่นะครับ จากฝ่ายประชาสัมพันธ์ของอนันตรากรุงเทพ Riverside Resort and Spa ครับผม วันนี้เราจะไปล่องเรืออนันตราครูซกันนะครับ
ค่ะ
แต่วันนี้เรา Exclusive มาก ๆสำหรับ Ontheway เลย เราจะนั่งเรืออนันตรา
อืม
Dream นะครับผม เส้นทางวันนี้เราจะล่องออกจากที่ท่าเรือของรีสอร์ทนะครับ
ค่ะ
ล่องตามลำน้ำเจ้าพระยาจนผ่านสะพานพุทธ
อืม
สะพานอ่าพระรามแปดนะครับ และแอบแวะเยี่ยมชมที่วัดอรุณเล็กน้อยด้วยไปชมวิถีชีวิตของริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยากันว่าจะเป็นยังไง
อืม ค่ะ ซึ่งถือได้ว่าปกติจริงๆเราอาจจะนั่งเรือข้ามฟากบ้างอาจจะยืนตามขอบโรงแรมบ้างนะแต่ก็ไม่เห็นจริงๆไม่มีโอกาสมายืนอยู่ตรงกลางแม่น้ำเพราะฉะนั้นวันนี้ถือว่าเป็นโอกาสดี
ถูกต้องครับผม
คุณผู้ชมที่ไม่มีโอกาสก็สามารถร่วมสัมผัสไปกับเราได้แต่ถ้าใครอยากจะมาล่องเรือแบบนี้ทำยังไงคะใหม่
สามารถโทรมาได้ที่นะครับที่อนันตรากรุงเทพ Riverside Resort and Spa นะครับ เบอร์โทร ศูนย์ สอง สี่ เจ็ด หก ศูนย์ ศูนย์ สอง สอง ครับ
รวมทั้งเมนูอร่อยเมื่อกี้ด้วยเมื่อกี้เราพาน้องๆแล้วก็ช่วง Map Music นะคะไปอร่อยกันที่
ห้องอาหารเบนิฮาน่านะครับผม
อืมเปิดยังไงอ่ะ
ซึ่งเป็นเปิดนะครับจะเป็น สอง มื้อนะครับ เป็นมื้อกลางวันตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงครึ่งจนถึงบ่ายสองครึ่ง
ค่ะ
มื้อเย็นอ่าหกโมงเย็นจนถึงสี่ทุ่มครึ่งครับผม
อืม
ทุกวันนะครับ ก็จะมีทั้งซูชิซาชิมิ แล้วก็เป็นเทปันยากินะจากเชฟอารมณ์ดีของเรา
อืม แต่ถ้าอยากจะเทปันแบบสนุกสนุกแบบมีจังหวะนะก็ต้องมาที่นี่เลยเบนิฮาน่าที่เดียวเลยนะคะรับรองมีชื่อเสียงมานานมาก
ถูกต้อง เบนิฮาน่า ถูกต้องครับ ยี่สิบ ปีแล้วครับ
ยี่สิบ ปีนะคะแบบที่สุดแล้วของเมืองไทยต้องมาที่นี่เบนิฮาน่าอ่ะแต่ตอนนี้เราจะล่องเรือรักกันแล้ว
ถูกต้อง
นะคะอ่ะน้องใหม่จะไปกับเราไหม
แวะส่งไปชินที่ท่าเรือดีกว่า
อ๋อ
นะครับ เดี๋ยวไปส่งด้วยกัน
ส่งพี่อย่างเดียวนะอย่าที่อย่าถีบพี่ตกเรือนะอ่ะไปพร้อมแล้วค่ะ
ครับผม ไม่ครับเชิญครับ
Ontheway เดี๋ยวเราจะขึ้นเรืออนันตรา Dream พร้อมแล้วค่ะ วันนี้รู้สึกว่าเป็น ระดับ Exclusive มากๆเลยคุณผู้ชมค่ะ อู้เรือเนี่ย หรูบรรยายไม่ถูกเลยจริงๆผู้โชคดีวันนี้โชคดีจริงๆเลยนะคะที่ได้มาร่องเรือหรูแบบนี้ปกติมาคนเดียวเนี่ยอนันตราเขาไม่ต้อนรับแบบนี้นะคะมีผู้โชคดีมาเขาถึงอัญเชิญขึ้นเรือเดี๋ยวไปดูก่อนดีกว่าว่าผู้โชคดีของชินจะอิ่มแค่ไหนกำลังเดินเข้าแถวเรียงกันมาแล้วค่ะท้องแน่นมาเลยค่ะสวัสดีค่ะ โอ้โหวันนี้อิ่มยังคะ
อิ่มมากค่ะ
อิ่มแล้วก็ต้อนรับสู่อนันตราเลยนะคะนี่เลยอิ่มไหมคะน้อง
อิ่มมาก
ถ้าไม่อิ่มจะให้ถอยหลังกลับไปกินที่เบนิฮาน่าใหม่นะคะอิ่มไหมคะ
อิ่มค่ะ
โอเคเชิญค่ะ พร้อมแล้วนะคะเขารับผู้โดยสารเพียงแค่สิบท่านเท่านั้น Exclusive มาก ไปกันเลยดีกว่า นั่งกันเป็นคุณนายเลยนะคะ นั่งกันเป็นคุณนายเลย เดี๋ยวเรามาพูดคุยกันหน่อยดีกว่า เราบังคับน้องเขามานั่งกลางแดดนะคะ เพื่ออวดความหรูหราในสไตล์อนันตรานะคะอ่ะสองสาวคู่แรกสวัสดีค่ะ
ค่ะ
ชื่ออะไรเอ่ย
เปิ้ลค่ะ
เปิ้ลนะคะ
ตายค่ะ
เปิ้ลกับต่ายใครเป็นคนโชคดี คนนี้เป็นคนโชคดี จ่ายตังค์เขายัง
ช่วยกันทำมาหากิน
เขาบังคับ
อ๋อเขาบังคับมาอุ้
ค่ะ
เต็ม
ย
ค่อยนี่นะ
ไม่ได้อยากมาเลย แล้วดีใจไหมที่มา
ดีใจค่ะ
นี่นะคะอ่ะเรียกได้ว่าการท่องเที่ยวเนี่ยนะมันคือต้องออกมา ออกมาแล้วมันจะได้รู้ว่าที่มาเนี่ยตัดสินใจถูกไหมเพราะฉะนั้นวันนี้ตัดสินใจถูกปะ ถูกต้องนะก็ต้องขอบคุณเพื่อนเนาะยังไงก่อนกลับบ้านจูบลากันสักนิดนึงขอบใจมากนะเธออุตส่าห์ชวนฉันมาเธอจะไม่ได้เธอจะไม่ได้มาแน่เลย นะอ่ะขอบคุณน้องเปิ้ลด้วยนะคะคนนี้ส่งรูปอะไรมาเล่นเกมกัน
รูปกระโดดสี่กุมาร
โอ้ สีกุมารคนนี้นี่เองนะใส่ชุดไทยแล้วยังกระโดดด้วยแก่นเสียวเกียวซามากอ่ะ ป่ะเดี๋ยวเราเดินทางกันไปแอบคุยกับสองสาวข้างหลังกันหน่อยสวัสดีค่ะ คนไหนเป็นผู้โชคดี คนนี้เป็นผู้โชคดีชื่ออะไรคะ
ชื่อจอยค่ะ
น้องจอยนะส่งรูปอะไรมา
ส่งรูปกระโดดค่ะ
กระโดดแบบไหน
กระโดดแบบ love
โอ้กระโดดแบบ love love ขอท่าหน่อย
ๆใช่
โอ้โหตัวจริงเสียงจริงมาเองเลยนะวันนี้พาเพื่อนมา
ค่ะน้องสาว
น้องสาวมาอุ้ย
ตากล้องค่ะ
อ๋อคนนี้เป็นตากล้องอันนี้ร่วมด้วยช่วยกันนะคนนี้เป็นนางแบบคนนี้เป็นตากล้องถือว่าถ้าไม่ได้เขาเราก็ไม่ได้มานะคะวันนี้กินอาหารอร่อยไหม
ใช่ค่ะ อร่อยมากค่ะ
อร่อยมากอิ่มเปล่า
มากค่ะ
แล้วเจอพี่แมปแล้วเป็นยังไงบ้าง
หล่อมากค่ะ
ว้ายตายแล้วแมปหล่อมาก <laughs> จะไม่น่าเชื่อเลยว่าประโยคที่ได้ยินจากน้องคือหล่อมากมันน่าจะเป็นเขาแก่ไปหน่อยไหมเขาเตี้ยหรือเปล่าพี่เขาเป็นเกย์หรือเปล่าอะไรอย่างงี้ป่ะ ตกลงเขาเป็นยังไง
หล่อ
โอ้ยตากล้องยังบอกว่าหล่อเลยแมปเอ้ยเกิดก็งานนี้แหละ <laughs> อ่าได้แล้ววันนี้ดีใจไหมได้มากัน
ดีใจมาก
บรรยากาศแบบนี้เดี๋ยวยังไงวันนี้เป็นตากล้องใช่ไหมต้องเก็บภาพไปอวดเพื่อนๆใน Facebook กันหน่อยนะฝากหน้าที่นี้ด้วยนะอ่ะเดี๋ยวเราไปท่องเที่ยวกันกับสาวๆของเรากันค่ะ พาคุณผู้ชมมาชมบรรยากาศของเรือกันนะคะอนันตราดรีมนี่ ห้องพัก ว้าวว้าวว้าว
Hey, I heard you were a wild one. Ooh, if I took you home, Be a home run. Show me how you.
On the way นะคะวันนี้พาคุณผู้ชมท่องเที่ยวเดินทางกับโรงแรมอนันตรากรุงเทพ Riverside Resort and Spa นะคะพาคุณผู้ชมท่องเที่ยวนะคะมาทริปแบบนี้ชีนก็มีเรื่องของแฟชั่นเก๋ๆมาฝากกันด้วยสำหรับสาวๆที่อยากจะเดินทางเจอแดดเจอลมและบางทีจะเจอฝนกันด้วยอ่ะ วันนี้ก็อยากจะแนะนำผ้าพันคอนะคะเป็นผ้าสวยงามมากผ้าพิมพ์ลายเนื้อนิ่มจากสุวิมลในคอลเลคชัน Jungle นะคะถามว่าผ้าพันคอ สุวิมลแบงคอกแบบนี้หนึ่งผืนเนี่ยทำอะไรได้บ้างช่วงแฟชั่นนี้ชีนก็เลยมีมาฝากคุณผู้ชมค่ะ วันนี้เราจะมาทำคอของเราให้สวยแล้วก็สุขภาพดีกันจากผ้าพันคอนะคะ และสำหรับคนที่ออกแดดแบบชีนวันนี้นี่ชีนมีผ้ามาสองผืนนะคะแต่งตัวแบบนี้เพราะว่าอากาศร้อนทาครีมกันแดดแล้วแต่เราก็ไม่อยากให้ผิวของเราเนี่ยสัมผัสกับแดดโดยตรงมีสวยๆแบบนี้มาผืนหนึ่งก็พับแค่สามเหลี่ยมนี้ค่ะสะบัดไปข้างหลัง ปิดไหล่ ค่ะแล้ววันนี้นะคะเราก็มีน้องๆนะคะที่ร่วมสนุกกับรายการ On the Way นะคะเป็นผู้โชคดีสองท่านและพาเพื่อนมาอีกคนละคนด้วยเรียกว่าไม่ให้มากันแบบเหงาๆเราต้องให้เพื่อนมาด้วยนะคะวันนี้ก็ขอขอบคุณน้องๆด้วยนะคะ นอกจากนั้นนะคะได้มาสนุกกินอร่อยกันแล้วเราก็ยังมีนี่เลยไดน่านะคะ Liquid Soap มอบให้ด้วยเป็นแบบรุ่นที่ผสมน้ำผึ้งนะคะค่ะอาบน้ำแล้วจะได้ผิวนุ่มละมุนวันนี้เนี่ยแจกเรียกว่าแจกไดน่ากันไปแล้วไม่พอนะคะเราควรน้องเขาเที่ยวไม่สะใจเพราะเราอยู่กันแถวแถวเจริญนครนะเจริญนครถัดไปอีกนิดเดียวเป็นอะไรรู้ไหม สุริวงศ์สีลมสาทรตรงนั้นเนี่ยมีแหล่งท่องเที่ยวเด็ดมากเขาชื่อว่า Bangkok Seashell Museum เป็นพิพิธภัณฑ์หอย คือหอยเนี่ยมันมีหลากหลายสายพันธุ์มากหลากหลายสายตระกูลสายวงมากแล้วเปลือกหอยเนี่ยแปลกๆนะเคยเห็นเปลือกหอยอันเท่านี้ไหม วันนี้แจกลงจากเรือแล้วให้ไปดูกันอีกนะคะไม่ต้องกลับบ้าน On the way ชอบเดินทางเราต้องเดินทางตลอดเวลาง่วงค่อยกลับบ้านนะบ้านมีไว้นอนไม่ได้มีไว้นั่ง แล้วตอนนี้นะคะเรือก็พาเรามาถึงท่าวัดอรุณเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะลงไปท่องเที่ยวเก็บบรรยากาศแล้วก็ภาพที่สวยงามของวัดที่สวยที่สุดในริมฝั่งแม่น้ำของเมืองไทยค่ะวัดอรุณ ที่เห็นอยู่นี่นะคะ ก็ถือได้ว่าเป็นอาชีพใหม่นะ เก๋ไก๋มากปกติเวลาไปญี่ปุ่นก็จะมีขายกิโมโนให้เราถ่ายรูป
ค่ะ
แต่เมืองไทยไม่มี ถือได้ว่านี่เป็นกิจกรรมที่ดีมากๆเลย สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดี
พี่อะไรคะ
เอ่อพี่จิ๊บค่ะ
พี่จิ๊บนะ วันหนึ่งเนี่ยมีลูกค้ามาถ่ายรูปเยอะไหมคะ
ก็พอประมาณค่ะก็เยอะก็แล้วแต่ถ้าเสาร์อาทิตย์ก็จะเยอะหน่อยค่ะ
นะ แล้วก็ถ่ายรูปแบบคิดถูกมากก็ถ้าคุณผู้ชมนะคะ
ค่ะ
อยากจะมาเก็บภาพบรรยากาศสนุกๆแบบนี้ในวันหยุดนะคะเสาร์อาทิตย์หรือว่ามีเพื่อนต่างชาติต้องพามานี่เตรียมตัวมาเลยนะ ได้ใส่ชุดแบบนี้แน่นอนแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
รำอวยพรกันเลยตรงนี้ขอบคุณพี่จิ๊บมากค่ะ
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวมาทำท่ารำแบบพี่จิ๊บกันหน่อย การแต่งกายนะคะมาท่องเที่ยววัดที่เป็นอารามหลวงเนี่ยต้องแต่งกายให้เรียบร้อยนะคะ อย่างเมื่อกี้พี่ชินใส่แขนกุด แต่พอดีโชคดีมีผ้าพันคอมานะคะ ก็จะพันปิดช่วงในบริเวณนี้นะคะ จริงๆก็สงสัยนะเมื่อก่อนใส่สบายก็โป๊กว่านี้ <laughs> ทำไมเข้าวัดได้ ถ้าเมื่อกี้เราใส่สบายชุดเมื่อกี้เข้าวัดได้หรือเปล่าไม่รู้ แต่ตอนนี้คือความสุภาพของของสถานที่ราชการนะคะ โดยเฉพาะสถานที่ที่เป็นพระบรมมหาราชวัง แล้วก็วัดที่เป็นอารามหลวงต่างๆ วันนี้เราแต่งกายถูกระเบียบทุกคนค่ะ เกิดอะไรขึ้นกับชีวิตคะ
ใส่ขาสั้นมาค่ะ
เป็นตัวอย่างที่ผิดแม่ผิดแบบนี้นะคะ ก็จะโดนค่าเช่ากระโปรงแบบนี้ ยี่สิบบาทนะคะ มัดจำอีกร้อยหนึ่ง ก็ถ้าไม่มีร้อยยี่สิบก็อดเข้าอะค่ะไปเดินนำขบวนไปเลยน้อง เรียกว่ามาถึงพระปรางแล้วนะคะ ทางขึ้นค่อนข้างชันแล้วก็สูงนะคะ เวลาเรามาท่องเที่ยวแล้วถึงสถานที่แบบนี้เรามักจะหันไปถามเพื่อนว่าขึ้นไหมแกขึ้นหรือเปล่าแกขึ้นไหมล่ะแกขึ้นฉันก็ขึ้น พฤติกรรมนี้ผิด ต้องบอกว่าขึ้นและทุกคนต้องขึ้นป่ะ ขึ้น มาท่องเที่ยวแล้วนะคะเสียเงินมาแล้วเสียค่าน้ำมันมาแล้วต้องไปให้ถึงค่ะ คือมากับพี่อะนะ ก็ต้องเชื่อพี่ไม่งั้นพี่ไม่ให้กลับเพราะนั้นทุกคนก็ต้อง ปะ ลุย น้องนำ ขึ้นมาได้ประมาณครึ่งทางนะคะ ก็เห็นว่าทางขึ้นต่อไปเนี่ยค่อนข้างลาดชัน ไอตอนขึ้นไม่ค่อยเท่าไหร่คุณผู้ชม ตอนลงจะลำบากนะ ผู้หญิงสมดุลด้านหน้าไม่ค่อยดีเดี๋ยวหงายคว่ำ เดี๋ยวเราส่งน้องผู้ชายนะ ขึ้นไปเก็บบรรยากาศมาฝากคุณผู้ชมกันดีกว่าข้างบน เดี๋ยวใครแจ๋วเขาจะตามขึ้นไป เจอกันข้างบน on the way ทำบุญกันแล้วก็ระหว่างรอเรืออนันตรามารับก็ให้อาหารปลานิดนึง เวลาเราจะเรียกเรือเราต้องโบกนะคะ เรือ จอดหน่อย จอดหน่อย กลับขึ้นมาอยู่บนเรือนะคะอนันตรา Dreams แล้วเรียบร้อยนะคะ โอ้โห เหนื่อยไหมคะ
เหนื่อยนิดหน่อยค่ะ
วันนี้เขาเหนื่อยเพราะเขาต้องเปลี่ยนชุดนะคะ เหนื่อยไหมคะ
เหนื่อยค่ะ
เหนื่อยนะ แต่ว่าสนุกเนาะ
สนุกมากค่ะ
นี่สนุกตรงไหน
ทุกตรงค่ะ
ทุกตรงเลยนะ แหมมันทุกตรงเลยนะ คนนี้ล่ะคะ
สนุกทุกที่ค่ะ
สนุกทุกที่ ความสนุกยังไม่จบนะคะ เพราะว่าหลังจากสนุกแล้วเราก็ต้อง แหม มีของอร่อยกันหน่อยนะคะ นี่เลยบรรยากาศแบบนี้ถ้ามานั่งเรืออนันตราเนี่ยนะ เขาก็จะมีน้ำชายามบ่าย นี่เป็นอังกฤษกันเลย เป็นผู้ดีอังกฤษนะคะ เดี๋ยวเราจะมีน้องพนักงานนะมาเสิร์ฟเราด้วย เดี๋ยว นี่มาแล้วชาที่มาเสิร์ฟเป็นชาของอะไรคะ เดม่านะอ่ะสตรอเบอรี่ค่ะ แล้วก็ดื่มอะไรดีคะ
แอปเปิลค่ะ
แอปเปิลนะคะ
มะนาวค่ะ
มะนาว
มะนาวค่ะ มะนาวเหมือนกัน
ไม่มีใครสตรอเบอรี่เลยค่ะ อ่า ได้แอปเปิลกับมะนาวแล้วก็สตรอเบอรี่ค่ะ ลงจากเรืออนันตรามานะคะ ก็ปรากฏว่าฝนฟ้าเป็นใจให้เรามากค่ะคุณผู้ชมคะ ตลอดทริปเลยเนี่ยไม่ตกนะคะ พอเราท่องเที่ยวกันเสร็จแล้วฝนก็ตกพอดีแหมพอ landing ถึงอนันตราปุ๊บก็ต้องหาอะไรร้อนๆรองท้องกันหน่อยค่ะ ชินก็เลยมาแนะนำนี่เลยค่ะ เป็นมุม noodle bar นะคะ ซึ่งมุมนี้เนี่ยอยู่บริเวณล็อบบี้ชั้นล่างนะคะ เป็นอาหารเบาๆ เป็นก๋วยเตี๋ยวเป็น noodle ต่างๆ แต่เขามีจานที่น่าสนใจค่ะ ชื่อว่าลักษาค่ะ เมนูนี้เนี่ยเป็นก๋วยเตี๋ยวในสไตล์ของมาเลนะคะ นี่เป็นบะหมี่นะคะ เครื่องแกงนะคลุกคลิกมาเลยนะคะ น้ำข้นคลักมาเลยนี่นะ ส่วนจานนี้ เมนูจานนี้นี่เป็นเมนูที่ฮอตฮิตมากของบ้านเรานะคะ แล้วก็จัดมาได้อย่างเก๋ไก๋ เมนูจานนี้คือต้มยำกุ้ง ดูกุ้งสิ กุ้งเขามาเป็นขบวนเลยเธอ ส่วนของชีนนี่เลยค่ะ นี่ข้างหน้าของชีนเลยนะ เป็น healthy เมนูนะคะ ก็เป็นเมนูเฝอนะ อร่อยอร่อยรองท้องสบายๆนะคะ ช่วงอากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนแบบนี้ต้องบอกว่าอย่าไปคิดว่าเป็นอุปสรรคของการเดินทาง On the way ไม่มีอะไรเป็นอุปสรรค แต่ว่าเราก็ต้องดูแลตัวเองนะคะ ก็เลยแนะนำนะคะเป็น healthy เมนูกับ BioGrow ค่ะ
BioGrow Natural Vitagino สนับสนุนช่วง Healthy Menu เคล็ดลับการดูแลสุขภาพร่างกายและจิตใจให้ได้ผล สารอาหาร ยี่สิบห้า ชนิด ซึ่งประกอบด้วยวิตามินรวม แร่ธาตุ ผสมโสมเกาหลีแดงสกัด กรดอะมิโนจำเป็นและบิลเบอรี่สกัด ถือได้ว่าเป็นสารอาหารที่ครบถ้วน จึงช่วยเสริมฤทธิ์ในการบำรุงร่างกายและจิตใจ รวมทั้งสายตา ช่วยให้ผ่อนคลายจากภาวะความเครียด ปรับสมดุลระบบต่างๆในการทำงานของร่างกาย เริ่มดูแลร่างกายของคุณวันนี้ เสริมสร้างสุขภาพกาย และใจให้แข็งแรงทุกวันด้วยสารอาหาร BioGrow Natural Vitagino Weekend Guide Travel and Lifestyle Magazine Thailand Weekend Guide Magazine นะคะ ได้จัดทำคู่มือการท่องเที่ยวฉบับพิเศษขึ้น ชื่อว่าเที่ยวภูดูทะเลหมอก by Weekend Guide เป็นคู่มือแนะนำสุดยอดสถานที่ท่องเที่ยวเพื่อชมทะเลหมอกในเมืองไทย โดยเนื้อหาในเล่มนะคะ ยังมีข้อมูลภาพอย่างครบถ้วนเลยค่ะ นอกเหนือจากข้อมูลด้านสถานที่การท่องเที่ยวทางธรรมชาติอันสวยงาม ก็ยังแทรกข้อมูลที่เป็นประโยชน์อื่นๆอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นแผนที่การเดินทาง ที่พัก ร้านอาหาร สถานที่บริการต่างๆ ที่จำเป็นต่อการเดินทางท่องเที่ยวอีกด้วยนะคะ ทางนิตยสาร Weekend Guide นะคะ จึงขอเรียนเชิญผู้ประกอบธุรกิจการโรงแรมและรีสอร์ท สามารถเข้าร่วมประชาสัมพันธ์กับทางนิตยสาร เพื่อเป็นประโยชน์กับผู้อ่านนักท่องเที่ยวนักเดินทาง และบุคคลทั่วไปที่ชื่นชอบการท่องเที่ยวค่ะ ติดต่อได้ที่บริษัท Innovation Media Group นะคะ ศูนย์ สอง ห้า ศูนย์ เก้า ศูนย์ สอง ห้า สอง ถึง สาม หรือว่าอีเมลได้ที่ weekend underscore guide at hotmail dot com เข้าไปชมรายละเอียดต่างๆได้ที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท วีคเอนด์ไกด์ไทย ดอท คอม
โอ้โห เรียกว่าวันนี้นะคะหนึ่งทริปเนี่ยอิ่มอร่อยสนุกเลยนะ เริ่มตั้งแต่เมนูที่ห้องเบนิฮาน่านะคะ ลงไปบนเรือก็ยังมีเมนูอร่อยเป็นจิบน้ำชานะคะ กับขนมนะคะ บรรยากาศดีมากๆเลย ลงมานี่เรายังมีมุมก๋วยเตี๋ยวนะคะ ของที่โรงแรมให้บริการด้วยก็เรียกว่าอิ่มครบทุกมื้อจริง ๆ เลยนะคะอ่ะวันนี้นะคะก่อนจากกันน้องๆนะคะ ที่มีโอกาสได้มาร่วมทริปสนุกกับเรานะคะเขาบอกเขามีประโยคเด็ดนะคะ พูดแทนความรู้สึกนะคะ กับการได้ท่องเที่ยวกับ On the Way วันนี้มาฝากกันคนละหนึ่งประโยคค่ะ
ทริปนี้รับประกันค่ะ อร่อย สดมันฮาจริงๆค่ะ
อุ้ยสดเนี่ยนะ โดน
เกิดมาต้องใช้ชีวิตแบบ on the way ค่ะ คุ้ม
เอาไปเลยค่ะสามคำสุดสุดสุดค่ะ On the Way Thailand เที่ยวเมืองไทยไม่ไปไม่รู้ค่ะ
นี่โอ้โหฝากโปรโมทถึงทททไปด้วยนะคะ วันนี้เราก็สนุกมากๆนะคะ ได้เพื่อนร่วมทริปนะคะ บางวันเที่ยวคนเดียว บางวันเที่ยวกับเพื่อน บางวันเที่ยวกับครอบครัวทำให้ On the Way ของคุณมีค่าและมีความสุขในทุกๆวัน วันนี้ก็หมดเวลาของ On the Way แล้วนะคะ ชินก็ต้องขอลาไปก่อนสาวๆ ก็ต้องลากันด้วยนะคะ แต่ยังไงช่วงนี้ขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการ On the Way ของเราดังต่อไปนี้กันค่ะ ขอขอบคุณ นกแอร์ ธนาคารไทยพาณิชย์ การมิน ไบโอโกร และวันนี้นะคะสำหรับคุณผู้ชมที่สนใจอยากมาท่องเที่ยวนะคะ มีโอกาสได้มาสนุกกันแบบน้องๆในวันนี้นี่ต้องบอกว่าไม่ใช่แค่มาสนุกสนานกันอย่างเดียวนะ เราได้ทำความรู้จักเราเจอเพื่อนร่วมทาง เราเจอเพื่อนร่วมทริปกันนะคะ ความสัมพันธ์บนเส้นทางเนี่ยแหมเปรียบได้เหมือนน้ำหล่อเลี้ยงหัวใจนะน้องเอ้ย นะมีเพื่อนใหม่นะคะ สร้างความรู้สึกใหม่ๆทำให้ทริปของคุณมีความสุขมากขึ้น อยากสนุกแบบนี้เข้าไปคลิกไลค์ให้เราค่ะใน เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช ออนเดอะเวย์ไทยแลนด์ นะคะ ส่งภาพกระโดดสนุกๆแบบคุณมาได้ ลาไปก่อนพบกันใหม่อาทิตย์หน้า สวัสดีค่ะ
ลูกค้าคนไหนอยากลองบอกได้เลย
หนวกหูอะเชฟจะเคาะทำไมอะครับ
เอาไม่ได้ครับ ไม่งั้นเดี๋ยวห้ามทานนะสะบัดข้างหลังนิดนึง
ผมกินหัวเราะนานมากเลยนะฮะนานนะโอ้โห
ลองดูได้ฮะลอง เชฟไฟแรงด้วยนะ
โอ้โหมีไฟด้วยอะมันเจ๋งนะฮะ
อ่ะชูดใส่หมวกเชฟเหมือนบาสเกตบอล
อ๋อ
อยากเขวี้ยงนะ เราไม่เคยล็อกชูดครับหนึ่งสองสาม
โอ้